สวัสดีจ้า มื้อนี้เมนูหายากแหน่เด้อจ้า คันบ้านไผมีก็หาบ่ยาก แต่อยู่แถวนี้ก็ถือว่าหายากอยู่จ้า นี่ ตำลูกยอ ลูกยอสดๆ แล้วก็มาตำ แซ่บมาก ตำคือตำบักหุ่งเลยจ้ะ ใส่ทุกอย่างเหมือนส้มตำ จะใส่พริกแห้งตำ แซ่บเด้อจ้า ลองเบิ่ง โดนๆ กินเทื่อ ว่าแถวบ้านเดี๋ยวนี้ก็บ่มีคนปลูกแล้วเนาะจ้ะ นำตลาดก็บ่ค่อยเห็นผู้ใดขายเด้ นี่ตำหลายหน่วยเติบ บางคนก็มักกินหน่วยสุกจ้า เขาว่าเป็นยา ยาดี แต่แพรกินหน่วยสุกบ่ได้จ้า เพราะมันเหม็น กลิ่นมันรุนแรงมาก แซ่บอีหลี ตำลูกยอ ลูกยอนี่มันเผ็ด เผ็ดเด้อจ้ะ เริ่มสิเผ็ด เอา คำส่งท้ายเด้อจ้าเนาะ เผ็ด ใส่บักพริกก็เผ็ดแล้ว ลูกยอนี่มันเพิ่มความเผ็ดอีกจ้า แซ่บ